อัจฉริยะเตรียมงัดหลักฐานชี้ชัดบาดแผลแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแน่นอน ภายหลังจากที่นายอัจฉริยะได้ออกมาแฉหลักฐานใหม่ทางคดีแตงโมนิดา โดยระบุเอาไว้ว่ามีการสร้างพยานหลักฐานเท็จ โดยมีบิ๊กตำรวจย่อวอแหวน เป็นหัวหน้าเรือใหญ่บงการคดี พร้อมทั้งเปิดภาพหลักฐานที่หมอนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ มีการแอบเอาศพแตงโมมาจำลองให้เข้ากับใบพัดเรือ เพื่อสอดคล้องกับคำให้การของผู้ต้องหาบนเรือ ด้านตำรวจภูธรภาคหนึ่งโต้กลับทันควันว่าทำทุกอย่างตามกรอบและขั้นตอนของกฎหมาย ทำงานอย่างโปร่งใส ตรงไปตรงมา สามารถตรวจสอบได้ และเตรียมฟ้องกลับบุคคลที่ทำให้รูปคดีเกิดความเสียหาย และล่าสุดอัจฉริยะเปิดเผยว่าในวันที่ สิบหก พฤษภาคม เวลา สิบนาฬิกาตนพร้อมด้วยอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ จะนำเครื่องมือพิเศษไปตรวจจุดที่แตงโมพลัดตกเรือ บริเวณท่าน้ำพิบูลสงคราม จังหวัดนนทบุรี รวมถึงจะมีนักประดาน้ำลงไปงมเก็บเม็ดทรายดังกล่าวด้วย เพื่อนำไปตรวจหาผลเปรียบเทียบกับหลักฐานที่ตนมีอยู่ นอกจากนี้ตนเองจะแถลงข่าวถึงความคืบหน้าอีกครั้ง และเตรียมเปิดหลักฐานเรื่องบาดแผลที่ขาขวาของผู้เสียชีวิต ว่าไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ นอกจากนั้นในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ เวลา สิบนาฬิกา เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ได้เรียกตนไปสอบปากคำเพิ่มเติม หลังตนได้ยื่นหลักฐาน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ รับคดีแตงโมเป็นคดีพิเศษ ซึ่งในวันดังกล่าวตนก็จะยื่นบัญชีพยาน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ และวัตถุพยานต่างๆ ที่จะบ่งชี้ให้เห็นว่าผู้ตายไม่ได้ตกบริเวณท้ายเรือ รวมทั้งผลของทรายที่เก็บในวันที่ สิบหก พฤษภาคม ก็จะให้เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เพิ่มเติมอีกด้วย